มีบล็อกบ้างอ่ะ เออ มันก็ต้องมีลูกบล็อกใช่ไหมล่ะ นี่ไง โอ้ยแล้วมันหมดเวลา เฮ้ยกิน2 แต้มเลยอะ โอ้โห6 แต้ม ดูประตูนี้สิ ให้ชื่นใจหน่อย อย่างน้อยมันสร้างความแบบ อย่างน้อยมัน สร้างความมั่นใจให้เรานะครับในแมตช์หน้าที่จะ ไปนะครับผม และเป็นแบบนัสซารับด้วยนะ ไม่ใช่คนธรรมดารับนะครับนะ แล้วแบบนัสซาเอ๋ออะ นัสซาแม่งเอ๋อไปชั่วขนาดเลยอะ คือแบบเห็นรูปอย่างนี้ใครๆก็เอ๋อนะครับผม นะ ว่าแบบมันเตะได้ยังไงวะเนี่ย นะครับผม แบบว่าแบบอึ้งไปเลยนะครับผม แบบดิอึ้งเลยนะ อึ้งแบบว่ามองตามเลย อึ้งแบบว่ามองตาปริบๆเลยนะ เดี๋ยวนี้ทีมมันโหดมากๆ